สวัสดีทุกคนครับ นี่ครับ วันนี้เราจะมาดูกล้องดัมมี่นะทุกคน นี่ หลายๆคนซื้อเครื่องมานะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ มีกล้องหลอกอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะ มันอยู่ยังไงครับ มันถอดออกยังไงครับ กล้องนี้มา เดี๋ยวผมทำการถอดให้ดูนะครับ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์นะครับ แค่อยากจะให้ดูกล้องดัมมี่นะ นี่เอาตัวแรกก่อนนะครับ มันอยู่ข้างนอก ผมอยากจะรู้ครับว่ามันเป็นเยี่ยงไรครับนี่ ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันแกะไม่ออกครับ มันติดมาในพลาสติกเลยนะทุกคน กล้องตัวนี้นะครับ มันแกะไม่ออกนะ นี่ มันติดมาในพลาสติกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เรามาดูกัน ส่วน 3 ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเป่า เป่าแล้วก็เดี๋ยวเราถอดดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ผมนี่ช่างรื้อนะทุกคน นี่ ผลสุดท้าย มันติดอยู่ในกล้องนะทุกคน เราจะแกะยังไงวะ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันครับว่ากล้องทิพย์เนี่ย มันยัดเข้าไปยังไง ไขข้อสงสัยนะทุกคน เผื่อเราจะเอากล้องนี้นะครับ ไปติดใน iPhone นะ นี่ ทุกคน ผลสุดท้าย มันมีแค่นี้ครับ นี่กล้อง หล่นไปตัวหนึ่งนะ หายไปตัวหนึ่ง ที่จริงมันมีสามตัวนะ มันอยู่ไหนวะ หายไปแล้วครับ นี่ ระวังโดนหลอกกันด้วยนะครับนี่ มันมีแค่นี้นะครับ ที่หลอกว่าเป็นกล้อง เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ